พลพรรคนักปรุง plus
ในเมนูนี้นะครับเราใช้มะกอกดำทั้งหมด 40 กรัม มะกอกดำรุ่นที่พลใช้นะครับของเครสโบรุ่นนี้เนี่ยเขาจะเป็นรุ่นที่ แกะเมล็ดออกแล้ว ดังนั้นต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ใช้งานได้ง่ายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญถ้าเกิดดูจากเมล็ดของเขาแล้วจะเห็นเลยว่าเมล็ดแต่ละเมล็ดเนี่ยมีลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ และก็เนื้อของเขาเนี่ยจะ firm ไม่ยุ่ยนะครับ อย่างวันนี้พลเอามาผัดเป็นเมนูหมูผัดหนำเลี๊ยบฝรั่งนะครับ เรียกว่าอร่อยไม่แพ้หนำเลี๊ยบแบบที่เราคุ้นเคยเลยครับ เมนูนี้ใช้เวลาไม่นานนะครับ เดี๋ยวเราจะสับมะกอกดำให้พอหยาบๆนะครับ แล้วก็พร้อมลุยเลยครับ น้ำมันรำข้าว 2 ช้อนโต๊ะครับ ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมครับ ตามด้วยเนื้อหมูบด มะกอกดำเครสโปสับ ปรุงรสครับ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายครับ แค่ผัดให้เข้ากันดีก็ใช้ได้แล้วครับ นำส่วนผสมใส่จานเสิร์ฟครับ ต้นหอมซอยครับ กระเทียมเจียวเล็กน้อย แค่นี้ก็พร้อมรับประทานแล้วครับ จะกับข้าวสวยข้าวต้ม รับรองครับว่าอร่อยไม่แพ้กันครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ